พี่กุ้งมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นพี่กุ้ง สวัสดีครับ นี่ผมช่างเอ็มนะครับ มาดูมวยไฟรถคันเก่าผมครับ พอดีวันนั้นไม่ได้นำเสนอพอดีติดตั้งเพิ่มครับ นี่ครับไฟหน้า เป็นไดนาโมนะครับ ติดตั้งเพิ่มขึ้นมา มีกระติกหนังเก็บใส่ของนิดๆหน่อยๆครับ มาดูครับจะวิ่งกันนะนะครับ ต้องคอมนะครับไป สวิตช์ปิดเปิดอ่าเปิดแล้ว ติดยากเหมือนเดิมครับ